ไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะตักได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา
ทั้งหมด
นี้ในราคา 189 กินเล่นเขาก็ไม่ได้มากันแบบเล่นๆนะยกขบวนซีฟู้ดมาทั้งกุ้งปลาหมึกหอยแมลงภู่แล้วก็แมงกะพรุนหมึกกงหมึกกรอบเขาก็มีพนักงานจะคอยเติมของเรื่อยๆไม่ให้ขาดเห็นในคลิปเนี่ยกินได้ทั้งหมดแถมยังมีของหวานให้ด้วยวันนี้เรามากันที่ร้าน
ของ น้อง ที่ วัน
YOU หมูกระทะบุฟเฟ่อินทรากม9 น้ำดื่มจะ
ราม น้ำ
refill 39 น้ำจิ้มจะมี 2 รสชาติสุกี้แล้วก็ซีฟู้ดการันตีโดยพี่ฟุกเจ้าของร้าน
ชูรส
4รสดี5อ่ะหยอกหยอกหยอกสเตเดียมส้มตำก็จัดมาให้เราตำแบบช่ำๆ
คำแรก
จะเป็นอะไรไปไม่ได้หมูสามชั้นแบบเกรียมๆมันฟินสะบัดหมูที่ดีมันก็ต้องหมูกระทะอยู่แล้วไหมถ้าเห็นข้างหลังไหมร้านจะอยู่ตรง
หมู
MRT รามอินทรากม9เดินทางสะดวกฉันชอบน้ำจิ้มของที่เนี่ยมากกินกับวุ้นเส้นนะมันเลิศขมวดของกันมาแบบจัดเต็ม
แล้วมี
ที่ไหนให้มากกว่านี้ไหมใช้ผักคอสด้วยนะเธอฉันก็จัดการโซะเข้าไปแบบต่อเนื่องขนมจีนแกงเขียวหวานอร่อยมากเธอ
ที่เรา
ถ่ายมายังไม่หมดนะกินข้าวเสร็จมันก็ต้องมาต่อด้วยของหวาน
โคเลโคเล
ข้าวโพดคลุกเนยกันไปเลยจ้าแบบช่ำๆ
ไอ้ตรงไอติม
เขาก็มีนะเธอ
หมูกระทะตัวตึง
มาเปิดย่านรามอินทรากม 9ไปลุยกันแล้วไหมพวกเธอ
ต้อง